มาครับ อร่อย จริงนะ ไม่เคยกินกุ้งอะไรที่มันแบบ ผมก็กินกุ้งมาหลายอย่างนะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรที่อร่อยแบบหวานนะ อันนี้คือแบบหวานมากๆ แล้วก็แบบเนื้อกรึบมาก ให้สวัสดีครับ วันนี้เรามากินกุ้งหิมะตัวใหญ่ๆ กันเลยครับ แบบนี้เลย ตัวแบบใหญ่มากๆ อยากให้ดูความใหญ่นะทุกคน ใหญ่แบบใหญ่มากๆ แล้วก็สีแดงแบบแดงแจ๋ของจริงทุกคน น่ากินมาก นำเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมากินกับน้ำจิ้มฝีมือแม่นะครับ เขาบอกว่าเผ็ด เอ้ย เขาบอกว่าแซ่บนะครับ แซ่บจริงหรือเปล่า เรามาลองชิมกันว่าจะเหมือนฝีมือแม่เหมือนกับทานที่บ้านไหมทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แล้วก็มีผักคอสสลัดตรงนี้นะครับ นี่ก็ประมาณ 2 โลได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่ เราก็จะให้ดูความข้นของน้ำจิ้มนะครับ ข้นมากทุกคน ไม่รอช้า หิวด้วยแหละ นี่จะให้มาดูน้ำจิ้มอย่างนี้เลยครับ ราดลงไปอย่างนี้ ตัวใหญ่ ข้นมากทุกคน ผมขอเทลงไปในขวดนี้เลย ฝีมือแม่นะครับ นี่ทุกคนไปสรรหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมแล้วก็จะมาบอกนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่ามานะ มาครับ มาทานด้วยกันนะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ <laughs> น้ำจิ้มดีมากทุกคน ข้นแบบ น้ำจิ้มดีจริง หอมมาก ทุกคนการันตีเลยแซ่บ แซ่บและข้นมาก ดูหัวกุ้ง นี่ครับ มัน น้ำจิ้มเด็ดมาก แซ่บ กุ้งก็ตัวใหญ่นะครับ กุ้งนี้คือร้านเดียวกันนะทุกคน สามารถไปตามเหมือนผมได้นะ ฝีมือแม่ แล้วก็ใครดูคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์มานะครับ มาครับ มาทานกุ้งใหญ่ด้วยกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือแม่นะครับ วันนี้ เขาบอกว่าแซ่บนะครับ ก็เลยจัดมานี่ กุ้งหิมะตัวใหญ่นะครับ มา ดูคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์นะครับ อื้อหือ แกะเปลือกบ้าง ไม่แกะเปลือกบ้างนะทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่กินกุ้งหิมะนะครับ ใครดูตอนดึกนี่คือแบบขอโทษด้วยนะครับ ก็ไปต้มมาม่ามากินนะ ผักคอสตามเข้าไปแล้ว แล้ววันนี้คือฟินมาก ฝนตก บรรยากาศฟินๆ อร่อยจริงๆ น้ำจิ้มอ่ะทุกคน ไม่รู้เขาทำได้ไง น้ำเปรี้ยวจะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆ แล้วก็ติดหวานนะ อร่อย แซ่บแต่แซ่บมาก หัวกุ้ง โห น้ำจิ้ม ให้ดูความเนื้อเคี้ยว เนื้อจะข้นๆอย่างนี้เลย ไม่ใช่มีแต่น้ำนะ ข้นมาก ไปตำกันได้ แล้วกุ้งสดตัวใหญ่มาก แพ็กเกจอย่างดีนะทุกคน แต่ผมไม่ได้เอามาเนาะ มาครับ คลิปนี้แท็กไปให้คนที่แกะกุ้งไม่เป็นมาดูเลยครับ มา ผมจะสอนแกะกุ้ง นี่ครับ ถ้ากุ้งมันสดนะทุกคน แกะตรงนี้เลยนี่ ตรงเนี้ย แต่ผมตัดออกไปแล้วนะครับ มันจะมีหนาม เดี๋ยวก่อนนะ ตรงเนี้ย นี่ หนามตรงเนี้ย ดึงอย่างนี้เพื่อเราจะกินหัวกุ้งนะ นี่ ดึงหนามมาเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะได้มันกุ้งแบบเยิ้มๆอย่างนี้ จิ้มเลยครับ กินหัวก่อน กินหัวก่อน แล้วค่อยกินเนื้อ แท็กมาเลยครับ ต้องมีนะครับ คนที่แบบแกะกุ้งไม่เป็นชอบอ้อนแฟนอะ <laughs> ส่วนเราอยู่คนเดียวก็แกะคนเดียวไปครับ <laughs> แต่ผมพี่ก็มีพี่นะ พี่ก็แกะกุ้งไม่ค่อยเป็น กินหัวไปก่อน เริ่มต้นจากโคนหางครับ เนี่ย แล้วก็เลาะเปลือกออก ดูเลยนะ คนที่แกะไม่เป็นอ่ะ จะได้แกะเป็นนะ <laughs> แค่นี้เองทุกคน เสร็จแล้ว แล้วก็นี่ ขาอะไรออกหมด มันจะได้ตัวเนื้อกุ้งล้วนๆอย่างนี้ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ ข้นๆ นะครับ มาครับ กุ้งตัวใหญ่เต็มคำอะ ของอร่อยทุกคนกินยากเนาะ จริงไหม หลายๆอย่างที่อร่อยเนี่ยทุกคนกว่าจะกินได้นะต้องแกะต้องทำ แต่อันนี้คือเขาทำมาให้เสร็จเลยทุกคน เนื้อกุ้งคือแบบหนึบมาก เด้งสู้ฟันมากทุกคน กุ้งหิมะ <laughs> ชื่อก็คือแบบ น่าจะมาจากน้ำแข็งนะทุกคน นี่ครับ เห็นกันหรือเปล่าครับ เหมือน beauty blogger เลย กินเปล่าๆก็คือแบบกรอบหวานกรอบจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขอหาตัวเล็กๆก่อนนะ จะชิมแบบทั้งเปลือกไงทุกคน อย่างที่รู้ดีครับว่าผมชอบกินเปลือกมาก อร่อย จริงนะไม่เคยกินกุ้งอะไรที่มันแบบ ผมก็กินกุ้งมาหลายอย่างนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรที่อร่อยแบบหวานนะอันนี้คือแบบหวานมากๆแล้วก็แบบเนื้อกรึบมาก เนื้อแบบสู้ฟันมากทุกคน เคี้ยวไปคือแบบเนื้อกุ้งเต็มๆนะครับแล้วก็หวานอะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะ น้ำจิ้มก็อร่อยแซ่บ รสเนี้ยน้ำจิ้มอะผมชอบเลยรสเนี้ย น่าจะกินไม่หมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องให้คนที่บ้านกินบ้าง 2 กิโลประมาณนะ กุ้ง น้ำจิ้มอร่อยมาก เออ ผัก เราเขาหาผักคอสรสชาติไง ผักคอสไม่มีรสชาตินะครับ ก็จะกรอบๆนะทุกคน กรอบๆ แล้วก็ความขมก็ไม่มีนะทุกคน แต่ถ้าคนที่เจอขมๆนั่นคือเขาตัดมาใหม่นะครับ แล้วก็แบบเหมือนผักเขายังไม่ได้คายยางออกนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มาแช่ตู้เย็นเนาะ ให้มันคายยางออก หรือว่าจะแบบมาวางทิ้งไว้ก็ได้ คือถ้าเขาตัดมาใหม่อ่ะ ดูง่ายเลยมันสดเนาะทุกคน ยางมันก็ยังไม่คายออก มันก็จะขมนิดหน่อย แต่ผมกินมาเนี่ยก็ไม่ค่อยขม อร่อย กินง่ายที่สุดแล้วผมว่านะ ครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วก็จากลาไป แล้วก็ฝนตกก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้นะครับ ไปไหนก็พกแมสติดตัว แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มที่ผมกินวันนี้เป็นน้ำจิ้มเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ฝีมือแม่นะครับ รสชาติดีทุกคน รสชาติก็คือเหมือนเราตำกินเองที่บ้านอะ อร่อยมากๆเลยทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่แบบเนาะ ขี้เกียจหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ขี้เกียจสิ แบบขี้เกียจทำอะไรอย่างเงี้ยเลย ก็ไปหาตำได้ทุกคน อร่อยนะ อร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนลองว่ามันแซ่บจริงๆ แล้วใครลองแล้วอะแท็กมาหาผมด้วย แล้วก็มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับว่าลองแล้ว แล้วก็กุ้งก็คือนั่นแหละ ร้านเดียวกันทุกคน ไปดูได้นะครับ ฝีมือแม่ที่ Facebook อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมดูให้นะว่า Facebook อะไร นี่ไง ที่ Facebook ฝีมือแม่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนนะ ฝีมือแม่น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าไลน์แอดอะไรต่างๆ ก็ตามนั้นเลยครับ มา คำสุดท้ายมอบให้ทุกคน ใครที่ดูถึงคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครดูคลิปนี้กี่โมงอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครยังไม่นอนหรือว่าใครดูตอนดึกๆ ก็ไปหามาม่ามาทานด้วยกันนะครับ มาครับ เนื้อเยอะจริงๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปอุดหนุนกันได้นะครับนี่ ฝีมือแม่